สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ห้านะคะ ของเย็นวันที่ห้านะคะ บ้านปุ๊กนะคะ ฝนมามืดเลยนะคะ ตกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้กำลังมาอีกแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ให้ดูหลังบ้านนะคะ นี่นะคะ เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าอะไรหน้าอะไรแล้วนะจ๊ะ นะคะ ลมมาแล้วค่ะ โอ้ นี่นะคะ พายุมาด้วยค่ะ พายุแรงด้วย เป่าแม่อยู่นี่ เป่ากลัวกลัวลม อะไรลูก ค่ะ ดูลมนะคะ มันมาอีกแล้ว บ้านปุ๊กสงสัยจะมีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนนะคะเนี่ย หน้าหนาวไม่มี ไม่มีหน้าหนาวกับเขา อยู่นี่ลูก เป่ากลัวนะคะ น้ำนะคะมันแห้งไปหมดแล้วนะคะ แห้งไปหมดแล้วดูตกมาอีกนะคะ ช่วงประมาณบ่ายๆ แล้วก็ตกอีกนะคะ ตกอีก โอ้ยท้องฟ้า ท้องฟ้าอันสวยงาม มีเครื่องบินบินด้วยเข้าขี้เมฆไปแล้ว โอ้ย สวยจริงๆ อะไรลูก เออ วันนี้ปุ๊กเห็น มด มดมันขนไข่นะคะ เต็มเลยนะคะ ปุ๊กก็ถ่ายคลิปมาอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาลงนะคะ ปุ๊กว่าฝนต้องตกหนักแน่เลย มดดำ มดดำขนไข่กันนะคะ เป็นขบวนเลยค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะตกหนักขนาดไหนนะคะ ลม ลมมาแล้วลม ลม อะไรลูก ลมบนก็แรงนะคะ ลองดูสิ ลมมาทางไหน ลม ลมมาทางตะวันออก ลมมาทางตะวันออกนะคะ มาแล้ว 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 โอ้โห เย็นชื่นใจ นะคะ มาแล้วจ้า ต้นโพนู่น เสียงแรงมากเลยนะคะ น่ากลัว น่ะ เสียงแรง พัด ลมพัดเสียงต้นโพแรงแรง โห ทางนู้นมืดตึ๊บ มืดตึ๊บ โอ้โห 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 รอดูลม บ้านใครฝนตกมั่งเอ่ย บ้านปุ๊กเอาอีกแล้วนะคะ ตกอีกแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 นกนางแอ่นถลาลมไป ถลาลมมานะคะ ค่ะ ทางนี้มั่ง นี่ค่ะ ทางนี้ อื้อหือ ทำไมมันมืดอย่างนี้ อ้าหา อะไรกันเนี่ย มันหน้าหนาวแล้วไม่ใช่เหรอคะเนี่ย มันหน้าหนาวแล้วไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ หนาวฝน ปุ๊กจะดูลม ลมข้างบนแรงไหม ของจะปลิวไหม ถ้าบ้านนี้ไม่กั้นไว้นะคะ บ้านปุ๊กเปิดหมดแน่เลย ลม มาแล้ว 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 มาแล้วนะคะ ตรงนู้นมืดมาก นู่น ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาดูบรรยากาศค่ะมืดนะคะ ดูสถานการณ์ว่าฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูแล้วนะคะ ถ้าลมบนแรง ฝนก็ไม่ค่อยตกนะคะ ถ้าลมนิ่งๆนะคะ ฝนก็จะตกค่ะ แต่อันนี้ลมบนแรงนะคะ อาจจะตกบ้าง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ค่ะ ลมก็มาแล้วนะค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ บ้านปุ๊กนะคะ มีสองหน้าค่ะ หน้าร้อนกับหน้าฝนจ้ะ จ้า ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ จะหาคลิปสวยๆมาลงให้นะคะ ก็ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ นะคะ ดูสิคะ มีแต่ลมนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะไปพร้อมกับสายลมสายฝนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า